สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการครูมืออาชีพครับ เมื่อตอนต้นเดือนที่ผ่านมาตอนที่ผมไม่มาทำงานนะครับก็มีเพื่อนของผมซึ่งทำรายการสามารถเรียกเรตติ้งเอาใจเพื่อนครูได้อย่างดีนะครับก็คือคุณพอภัทรพลได้นำสุดยอดไอเดียในการสอนวิชาภาษาอังกฤษมาฝากเพื่อนครูเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมเกิดความน้อยใจจริงๆแล้วอิจฉานั่นแหละครับไม่อยากน้อยหน้าคุณพอผมได้นำสุดยอดไอเดียรวบรวมมาเลยครับในการสอนวิชาคณิตศาสตร์มาฝากเพื่อนครูเช่นเดียวกันรับรองว่าสนุกไม่แพ้กันครับวันนี้เป็นเรื่องของการคำนวณครับ Calculation เพื่อนครูครับเชื่อไหมครับว่าลูกเต๋าลูกเล็กๆแค่นี้นะครับสามารถสอนเด็กประถมคำนวณได้ดีมากๆและสนุกด้วยถ้าเกิดครูมัธยมดูสามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะครับรับรองไปชมเลยครับ
ลูกเต๋านั้นเป็นอุปกรณ์การสอนคณิตศาสตร์ที่ดีมากค่ะ การทอยลูกเต๋ามันจะทำให้เด็กนึกถึงเกม เวลาที่เราเล่นเกมลูกเต๋าเราจะนั่งล้อมวงกันเพราะว่าเด็กสามารถทอยลูกเต๋าไปรอบๆได้ เริ่มง่ายๆจะต้องมีลูกเต๋าลูกใหญ่ หน้าที่ของครูก็คือการนับแต้มแล้วก็รวมจำนวนแต้มที่เพิ่มขึ้น
8 add 1 is
9.
Good boy.
เกมนี้มีกฎว่าห้ามทอยให้ได้6
Don't get a 6. Don't get a 6.
เพราะว่าถ้าทอยได้6เกมก็จะจบลงต้องเริ่มเล่นใหม่ค่ะเกมนี้มีชื่อว่ามาเล่นเกมเจ้านกน้อยกันเถอะ เรามีนกทั้งหมด12ชนิดด้วยกัน วิธีการเล่นก็คือ เราจะต้องทอยลูกเต๋าพร้อมกัน2ลูกแล้วก็บวกจำนวนแต้มที่ได้รวมกันแล้วก็ขยับนกไปตามแต้มบนกระดานแข่งขัน นกตัวแรกที่วิ่งถึงเส้นชัย ก็จะเป็นผู้ชนะสำหรับเกมนี้
10. 10. We're off.
คุณจะทอยลูกเต๋าทั้งสองลูกแล้วก็บวกแต้มที่ได้ จากนั้นก็นับผลรวมทั้งหมด ข้อดีก็คือเด็กใช้เวลาเพียง 5 นาที ได้บวกเลขถึง 20 ครั้ง เด็กมีแรงจูงใจ สมาธิ และก็ความสนุกมากขึ้น ซึ่งมากกว่าการทำแบบฝึกหัดในหนังสือถึง100 เท่า
4 and 4 is...
การใช้ลูกเต๋าเพียง2ลูกนี้เป็นเครื่องมือการสอนที่ดีเยี่ยม สามารถสอนทั้งการบวกการลบแล้วก็อื่นๆ ส่วนครูก็เป็นผู้ประเมินผล และคุณจะได้เห็นว่าเด็กมีวิธีการบวกเลขอย่างไรค่ะ
6.
10. Okay, I'll just be 10.
เด็กๆนับจากจำนวนที่มากที่สุดก่อน สิ่งที่ครูคาดหวังกับเด็กชั้นอนุบาลก็คือเห็นพวกเขาทอยลูกเต๋า แล้วเขาก็บอกคำตอบ
Okay, hands up if number 6 won your race. Are you the same pair, Arthur and Sam? That's 2 votes for number 6 then.
เกือบทุกครั้งที่เล่นเกมนี้จะเห็นว่าเด็กๆมักทอยได้7หรือ6หรือ8บ่อยครั้ง ซึ่งมากกว่าที่ผลจะออกมาเป็น2และ12ค่ะ
Won your race. 1, 2, 3, 4, 5.
ฉันรู้สึกได้ถึงความตั้งใจของเด็กเรื่องตัวเลขและรูปแบบตัวเลข และวิธีการบวกเลขของเขาดีขึ้นเมื่อใช้วิธีการสอนที่เข้าใจได้ง่าย แต่ละทีมจะทอยลูกเต๋าได้4ครั้ง เมื่อทอยได้เลขอะไร นักเรียนก็ต้องคิดว่าจะใช้แต้มนั้น หรือคูณ10 เกมทอย4ครั้งให้ได้100เป็นเกมการสอนที่ดีสำหรับชั้นประถมศึกษาตอนต้นค่ะ สมมุติว่าทีมของเธอทอยได้5เธอจะเลือก5หรือ50ก็ได้ แล้วจากนั้นครูก็จะเขียนลงในวงกลมช่องแรก เมื่อแต่ละทีมทอยครบ4ครั้ง ทีมที่ได้ผลรวมใกล้เคียงกับ100มากที่สุดก็คือผู้ชนะ แต่ละทีมมีวงกลมว่างๆทั้งหมด4วงด้วยกัน คุณต้องอยู่ตรงกลางระหว่างทีมเพื่อเป็นคนทอยลูกเต๋า ให้พวกเด็กๆตัดสินใจกันเองว่าจะคูณด้วย10หรือไม่ จากนั้นก็เขียนตัวเลขลงในช่องว่างบนกระดานนี่
And let's have the B team. 6. Lashante, what do you want to do? Keep it as 6 or times it by 10?
Keep it at 6.
Okay. You've got a 3. Luca.
30.
You're going to times it by 10, 30. 5. What are you going to do? Shahino.
50.
Good boy, you're going to times it by 10.
What is it? Sam.
30.
Okay. So 18, what do you need to roll to get a perfect score? Samaya.
3.
And what would you do with a 3?
Times it by 10.
And have 30, absolutely brilliant. Right, B team, you're on 56. Here we go. You've got a
มีหลายช่องทางในการทดสอบทักษะที่มีอยู่ของเด็กๆ และความรวดเร็วในการคำนวณและความสามารถในการคูณตัวเลขหลักร้อย และเห็นความสนใจในตัวเลขของเด็กๆ เด็กเห็นว่ามันเป็นเกมเป็นการแข่งขัน จึงทำให้มันเป็นการสอนที่ดีเยี่ยมมากทีเดียวค่ะ
96. OK, people, look at this. Could this game be a draw? Alice, can you really carefully explain how it could be a draw?
We could both get 100 because we could, if we got 4, then we would be on 100. And if they got 3, they can times it by 10 and make 30, and they would get 100.
So potentially we've got another draw.
การตั้งคำถามของครูจะทำให้บทเรียนน่าสนใจขึ้น การตั้งคำถามง่ายๆ เพื่อถามเด็กที่ไม่ค่อยเก่ง จะทำให้เด็กเข้าถึงและทำให้เด็กรู้สึกดีด้วย แต่คุณก็ต้องคิดคำถามที่มันยากขึ้น เพื่อถามเด็กที่ค่อนข้างเก่ง
Ben.
Times 2 by 10 to make 20.
And then your total will be?
90.
Brilliant. 3. 3. What do you want to do? Marcus?
Keep it.
Keep it as 3, which takes your total to 99, which means you're the winners!
อุปกรณ์การสอนที่ดีที่สุดของฉันอย่างหนึ่งก็คือลูกเต๋าค่ะ เป็นอุปกรณ์การสอนที่มีประโยชน์มากในการสอนคณิตศาสตร์ ฉันค้นพบสิ่งที่ดีมากอย่างหนึ่งคือการติดซองใสๆไว้บนแต่ละด้านของลูกเต๋า เพราะว่าคุณออกแบบเองได้ว่าแต่ละด้านนั้นอยากจะใส่อะไรลงไปทำให้ลูกเต๋าขนาดใหญ่ก็จะดีมาก เด็กทั้งห้องจะได้เห็นแล้วก็เล่นกันได้อย่างทั่วถึงด้วย และลูกเต๋านั้นก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อเด็กๆนะคะ เพราะว่ามันทำมาจากโฟมและค่อนข้างจะนิ่มคุณสามารถเปลี่ยนด้านของลูกเต๋าได้เหมือนกับอันนี้ ซึ่งสามารถใส่ได้ทั้งรูปทรงเรขาคณิตหรือแม้แต่สูตรเลขต่างๆ สามารถให้เด็กๆทอยลูกเต๋าตามแต่ที่เราต้องการให้ผลลัพธ์ออกมา ลูกเต๋าจึงเป็นอุปกรณ์การสอนที่ดีเยี่ยมและมีประโยชน์
ก็ชมกันไปแล้วนะครับ เทคนิคการสอนคณิตศาสตร์นะครับ ทีนี้เรามาพบกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านคณิตศาสตร์นะครับ อาจารย์รัตดาผู้เกียรตินะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ กระแสตอบรับของรายการเป็นอย่างไรครับ
เท่าที่ได้คุยกับน้องๆที่ทำ รายการเนี่ย
ครับ
ก็บอกว่ามีคนเข้ามาเยี่ยมชมในเว็บไซต์เยอะมาก แล้วก็มีโทรศัพท์ที่ติดต่อเข้ามาว่าขณะนี้เนี่ยต้องการให้เราไปถ่ายทำที่ไหนที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยก็มีนะคะก็ถือว่าตรงนี้ก็เป็นเสียงตอบรับที่ดีนะ เพราะเป็นรายการที่เราทำเพื่อครูจริงๆนะคะซึ่งยังไม่มีใครเคยทำนะคะ
เพื่อครูจริงๆ ซีรีส์สัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวของการรวมสุดยอดไอเดียในการสอนคณิตศาสตร์ อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์สอนมากี่ปีแล้วครับ
เรียนเป็นครูคณิตศาสตร์มาตั้งแต่จบก็คือประมาณ37ปี เราจะพบว่าเด็กๆเนี่ยถ้าจะสอนให้สนุกเนี่ยมันต้องอยู่ที่ เทคนิคการสอนของครู ทำยังไงที่จะให้นักเรียนรู้สึกว่าคณิตศาสตร์ไม่ใช่วิชาที่ยากนั้นสิ่งที่สอนก็คือต้องให้นักเรียนเนี่ยได้ใช้อุปกรณ์ได้ใช้สื่อที่มันใกล้ตัวเขา
ถ้าเกิดนักเรียนชมอยู่รวมถึงเพื่อนครูนะครับ เราทำให้นักเรียนสนุกได้ด้วยลูกเต๋าด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้าที่ดูมีหลายวิธีมาก
ใช่
มันมหัศจรรย์ยังไงครับ
จริงๆเรื่องลูกเต๋าเนี่ยเป็นสิ่งซึ่งมันมีอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะ
ครับ
ถ้าเราไม่พูดถึงการพนันนะ
ครับ
แต่จริงๆตรงนี้ถ้าสมมติเราเอาลูกเต๋าเนี่ยมาใช้ในการเรียนการสอน มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ เด็กๆเนี่ยชื่นชอบเพราะว่าเด็กได้มีโอกาสได้สัมผัส วิธีการของเขาก็คือมีลูกเต๋า2ลูกโยนไปแล้วถ้าได้ครั้งที่1ได้เลขเท่าไหร่ครั้งที่2ได้ กี่จุด ก็เอา2ครั้งนี้มาบวกกันก็เป็นเรื่องของการบวก
บวกกัน อย่างเกมแรกที่เราได้ชมกันก็คือถ้าเกิดเปิดมาเจอเลข6ก็แพ้
อันนั้นก็คือว่า กำหนดว่าอย่าทอยให้ได้เลข6นะ
ครับ
ถ้าทอยได้เลข6เมื่อไหร่เกมต้องเริ่มต้นใหม่ซึ่งจริงๆในเรื่องของการเล่นเกมต้องมีกติกาไงอันนี้ก็เป็นกติกาว่าอย่าให้ได้เลข6นะ
ผมชอบเกมอันนี้ครับที่เหมือน เรามีการแข่งขันนะครับก็คือนกของใคร12เลนเด็กเรียนของเป็นของนักเรียน12คนแทนนักเรียน12คนว่าของใครใครถึงจุดก่อน
อ่า อ่า อ่า
เส้นชัยก่อนก็ชนะจากการทอยลูกเต๋าอย่างเงี้ยก็เด็กก็ได้ลุ้นด้วย
ใช่ซึ่งจริงๆตรงนั้นมาจากการบวก
อืม
ใช่ไหมแล้วก็ใครได้ตัวเลขอะไรก็ใส่ลงไปซึ่งการทอยตรงนี้เนี่ยมันไม่แน่มันเป็นเรื่องของ ความน่าจะเป็นใช่ไหมมันขึ้นอยู่ว่าบางครั้งเราใน1ใน6เนี่ยมันอาจจะมีโอกาสได้2มากกว่า3ก็ได้อะไรก็ได้แล้วแต่ตรงนี้เด็กก็ต้องรู้จักวิธีการวางแผนในการทอยเหมือนกันนะ ใช่ไหมต้องมีวิธีการเหมือนกันต้องวางแผนให้เป็น
อืม อย่างเรื่องวางแผนที่แบบว่ามีให้ทายสี่ครั้ง
อ่า
ว่าจะคูณ10หรือว่าจะไม่คูณและใครใกล้ร้อยที่มากที่สุดชนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อันนั้นก็เป็นการสอนให้เด็กวิเคราะห์ เพราะการวิเคราะห์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับว่า ครูจะต้องกำหนดก่อนว่าบวกไม่เกิน100นะ แต่ว่าเมื่อทอยแล้วเนี่ยเด็กต้องคิดเองว่าจะคูณ10ไหม
อืม
ซึ่งตรงนี้ครูสามารถดัดแปลงได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคูณอาจจะเป็นหารก็ได้
ไม่ต้องคูณ 10
หรืออาจจะลบก็ได้ หรืออาจจะคูณมากกว่า10ก็ได้อะไรเงี้ยนะก็แล้วแต่ตรงนี้และเราจะสังเกตไหมครูเวลาครูที่อังกฤษเขาสอนเนี่ย
ครับ
เขาจะใช้วิธีว่าให้เด็กมานั่งรวมกันก่อน แล้วก็ให้เด็กเข้าใจกติกาก่อนและหลังจากนั้นก็ให้ไปจับคู่เล่นกันไหมคะอันนี้เป็นการเพื่อนช่วยเพื่อน นะก็เป็นการให้เพื่อนคนที่เก่งกว่าหรือว่าคนที่อาจจะมีความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์มากกว่านี่ช่วยเด็กที่เรียนค่อนข้างจะอ่อนกว่า
เหมือนกับเป็นกลุ่ม
ก็จะทำให้เป็นกลุ่ม
พลังหมู่มากพลังกลุ่มผลักดันเพื่อนให้เก่งไปพร้อมกัน
ใช่ใช่ตรงนี้เป็นการทำงานเป็นทีมไงซึ่งตัวนี้เราขาดอยู่เราก็ควรจะเสริมเด็กตรงนี้ได้
และอย่างถ้าเกิดคุณครูเพื่อนครูนำไปใช้ครับนอกจากในเรื่องของมีลูกเต๋าแล้วบรรยากาศในการเรียนต้องสนุกสนานแล้วอยากให้เพิ่มอะไรไหมครับ
นะ ในเรื่องของการใช้อุปกรณ์เนี่ย ครูควรจะต้องมีการเตรียมก่อนว่า
ครับ
อุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยเราสามารถจะใช้ได้กับการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งมันเป็นการ บอกครูว่าเวลาเราจะทำอุปกรณ์ขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งควรจะใช้คุ้มค่า
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยของครูไทยเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะมีพลิกแพลงมากกว่านี้ก็ได้ซึ่งตรงนี้แหละรายการเราต้องการไง
ส่ง SMS มาเลยครับ
ต้องการให้ ครูบอกเรามาเลยเราจะได้ไปถ่ายทำเพื่อจะได้บอกชาวโลกว่าครูไทยเราก็เก่งเหมือนกันนะ
ไม่ใช่เฉพาะที่อังกฤษมี Teacher TV
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไทย Teacher TV ก็เก่งเหมือนกัน
ใช่ นี่แหละตรงนี้แหละเราต้องการอยู่
SMS มาบอกได้นะครับว่าใครมีเรื่องอะไรดีหรือว่ามีสุดยอดครูหรือว่ามีเทคนิคการสอนแบบนี้
ใช่
ทางทีมงานของเราครูมืออาชีพจะไปถ่ายทำนะครับ
ใช่
แล้วอย่างมีนอกจากลูกเต๋าแล้วครูมีอะไรเสริมไหมครับเรื่องของกิจกรรมอย่างลูกเต๋าอย่าง CMC ได้ไหมครับ
ได้ เซียมซีก็ได้
อะไรอย่างนี้เป็นเพราะมันคาดเดาไม่ได้เหมือนกัน
ใช่มันก็เป็นสิ่งซึ่งก็ทำตัวเลขบนเซียมซีสิ แล้วพอทำตัวเลขเสร็จตัวเลขนั้นอาจจะบวกหรือจะลบหรือจะคูณหรือจะหารกับตัวเลขอีกตัวที่เราเซียมซีได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำได้อีก
ถ้าดูมา
นี่ได้เยอะเลย
วิชาคณิตศาสตร์จริงไม่ได้น่าเบื่อ
ไม่ได้น่าเบื่อเลยถ้าเราคิด
ไม่ได้น่ากลัวเหมือนสมัย
ใช่เหมือน
ที่ผ่านมา
ถูกคือสมัยก่อนเนี่ยครูอาจจะสอนบนกระดานแล้วก็ให้เด็กทำแบบฝึกหัดซึ่งตรงนี้มันอาจจะทำให้เด็กมีความรู้สึกว่ามันยากไงเพราะมันไกลตัวแต่ CMC เป็นเรื่องใกล้ตัวเพราะเดี๋ยวนี้ไปศาลเจ้าหรือไปวัดหรือไปที่ไหนจะมี CMC เห็นไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ทายตัวเลขกันว่าได้เลขอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนครูก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนครูด้วยแล้วก็ใครที่อยากติดตามสุดยอดไอเดียของการสอนคณิตศาสตร์ติดตามซีรีส์สัปดาห์นี้รับรองว่าไม่น้อยหน้าคุณพอแน่นอนนะครับ
ค่ะ ใช่
บวยจัดให้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์รัตดามากครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ค่ะ ยินดีค่ะ
ซึ่งรายการครูมืออาชีพนะครับเป็นส่วนหนึ่งของโครงการโทรทัศน์ครูสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับมาติดตามดูซิว่าเราจะนำเสนอสุดยอดไอเดียในการสอนคณิตศาสตร์อย่างไรครับเวลาหมดลงแล้วครับสวัสดีครับ